รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ที่มีความใฝ่รู้ทุกเพศทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับเบลล่านะคะ ในรายการสมบัตผู้ดี รายการที่นำเสนอมารยาทที่ไม่ควรทำในสังคม และวันนี้สิ่งที่เรานำเสนอก็คือ ไม่ควรวิจารณ์รูปบุคคลนะคะ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่แบบว่ามีใครมาวิจารณ์รูปของเราเราก็จะรู้สึกไม่ดีแบบนี้ค่ะ
นี่แฟนเรา
หน้าเด็กมากเลยดูดิผมดกดำโห
เป็นไงเป็นไง โอ้โห
ตากลมบอกเชียร์
เนี่ยดู
เฮ้ยพวกเธอสองคนทำอะไรกันอยู่หรอ
หล่อป่ะแฟนเรา
ไหนมาซียูเบิ่งดูมั้งสิ
ดูสิดูสิ
โอ้ยตายละหน้าอย่างเงี้ยเอาเป็นแฟนได้ยังไงอ่ะไม่หล่อไม่ work ไม่ตรงสเปคเลย
นี่เธอว่าแฟนฉันแล้วแฟนเธอหล่อมากไหม
ฉันจะเปิดให้ดู
โอ้โห
เห็นปะ เป๊ะเวอร์เป๊ะมากฉันจะบอกว่าเป๊ะมาก คนนี้นะหล่อรวยมีการศึกษาด้วยนะจ๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยดูแลฉันได้
ดูแล้วนึกถึงตัวเองเลยล่ะค่ะ เวลาที่เบลอะอัพรูปลง Facebook ที่ไรก็จะแบบว่ามีเพื่อนมาวิจารณ์อะไรแบบนี้เบลก็จะรู้สึกไม่ดีเหมือนกัน เพื่อนๆจำไว้นะคะว่ามันไม่ดี เวลาที่เราเห็นรูปใครที่แบบว่าเขาไม่สวยไม่หล่อเราก็ไม่ควรที่จะไปติเขา หรือไม่ถ้าเราจะบอกก็ควรหาวิธีบอกเขาอย่างสุภาพนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยพวกเธอสองคนทำอะไรกันอยู่หรอ
หล่อป่ะแฟนเรา
ไหนมาซียูเบิ่งดูมั้งสิ
ดูสิดูสิ
โอ้ยน่ารักน่าชังจังเลยหน้าตาเหมือนเศรษฐีดูไบเลยเนาะว่าไหม
หรอ
ไม่รู้ว่าฉันว่าเขาน่ารักดีนะ
อืมใช่แล้วแหละน่ารัก
เออน่ารักอ่ะดูเขาป่ะ
แล้วไหนแฟนเธออะไหนดูแฟนเธอหน่อยสิ
แฟนฉันเหรอเดี๋ยวให้ดู
อืม
น่ารักป่ะก็โอเคนะ
อืม
เรื่องรูปสำหรับบุคคลเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่อ่อนไหว ถ้าเราจะติหรือวิจารณ์รูปของใครเราก็ควรที่จะคิดให้ดีๆก่อนพูดนะคะ สวยหล่ออย่างเดียวไม่น่าดูต้องรู้มารยาทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ